โอ้สิมาถึงเหตุเลือดอียังแล้วก็ไปรีบไปลุมลุมลุมข้างหน้าลุมรีบออกไปดิโว้ย ลุมลุมอีกนิดนึงอีกนิดนึง อันยอง Welcome to GALABEER และในวันนี้เราจะมารีวิว skin สลักหัวใจ ปลดล็อกไปหนึ่งที แอ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ มาและในวันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ของน้องแมคคาลิก ที่ชื่อว่า skin สลักหัวใจกันนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเลยดีกว่า Let's go อ่ะโอเคมาเริ่มเลย อุ้ย ความทรงจำของลีโอเอ้ย ห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้เหรอ โอเค มีเครื่องตรงนี้ด้วย สวยเลย สวยเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็สวยเลยสิครับ เดี๋ยวนะ ไอ้จอยออกมาทำงานของเจ้าซะ เป็นไงล่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน ตรงนี้ฉันจอง ตรงนี้ฉันจอง อย่าเด้อ อย่าเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 หัวใจเต้น อย่าบอกนะ หรือว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้จอยไหมนะ ลาก่อน ลาก่อนนะไอ้จอย เอาแล้วไง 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 นิยามตัวปั่นไม่ได้ปั่น เอาละ เอาละ พี่มาทางนั้นใช่ไหมงั้นหนูก็จะเข้าทางนี้ เฮ้ เดี๋ยวนะ ไปเจ็บได้ไงน่ะ อะไรวะนั่น งั้นก็ไม่อยู่แล้วละกัน ไปเลย ไปแล้ว ไปละ ลาก่อน ไม่นะไอ้จอย เอ็งเพิ่งออกมาได้2 วิเอ็งก็ตายแล้วเหรอถามจริง โอ้โห มา อุ้ย ขอบคุณนะครับ อุ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณนะ หรือว่าเราไปแย่งเครื่องเพื่อนวะ เอ๊ะ หรือยังไง แต่เฮ้ย เพื่อนใจดีเพื่อนให้แหละ ปั่นไป เฮ้ย เอาว่า ตอนนี้ตัวปั่นได้ปั่น อุ้ย ไอ้จอย เป็นอย่างคือทำแตกเหี่ยว โอ้โห โอเค เลิศเลย อ้าว เพื่อนล้มไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะปั่นเอง ตัวคิว ตัวคิว แล้วก็ เลข1โอเค ตัวคิว เริ่มเลย เป็นไง บอกเลยว่า ไปฝึกซ้อมมาเยอะมากๆสำหรับการเล่นไอ้จ่อยนั่นเองทุกคน เพราะว่าเราจะไม่ยอมให้มันแตกอย่างเด็ดขาด มาเดี๋ยวเวลาตัวปั่น ได้ปั่นแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โห ก็คือปั่นแบบยับยับปั่นแบบยัดยัดจะเสร็จแล้วเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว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  งั้นเดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องที่บ้านเล็กของเรา เอ้ยไม่ใช่บ้านเล็กสิโรงงานกันดีกว่า มีใครไปช่วยเพื่อนไหมนะเอ้ยมีว่ะเอาว่ะแต่ขอร้องล่ะ อย่าเจ็บแต่เยอะได้ไหมฉันปั่นไม่ขึ้น ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะนะ โอเค เครื่องนี้ที่ฉันเคยปั่นศพไอ้จ่อยก็ไม่อยู่แล้วสินะอุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้จ่อยไหมนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้จ่อยไหมนะ โอ้โห ได้แค่นี้เองอะได้แค่นี้เองอะเพื่อน สู้ๆนะ เราเป็นกำลังใจ เราเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ What?
What the fuck? เอ้ยเอาว่าสู้ๆนะสู้ๆนะไปเดี๋ยวเราก็จะปั่นไปฮะจังหวะนี้
1 hour later.
ก็ปั่นแบบหน้าด้านๆไปเลยสิเป็นไงโดนมาร์กด้วยเป็นไงเป็นไงแล้วปั่นหน้าเก้าอี้ด้วยเป็นไงจะมาเอาหรือเปล่าจะมาเอาหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยว่าหน้าด้านหน้าด้าน <laughs> ด้านได้อายอดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพวกเธอ ปั่นหน่อยก็ได้โอ้โหอย่าไปโอ้อย่าไปช่วยกันเยอะเลยนะขอร้องล่ะอย่าไปเจ็บกันเยอะ กูปั่นไม่ขึ้นอย่าไปเจ็บกันเยอะนะโอ้โห โอ้โหสรุปตัวปั่นได้ปั่นโอเคได้ปั่นแบบได้ปั่นสมใจเลยจ้าเพื่อนไม่ปั่นเลยจ้าจังหวะนี้แล้วก็เจ็บกันไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกูตายโอ้โหกูปั่นไม่ขึ้นเลยอ้าวหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าทำอะไรกันเอ่ยมาทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหมาทำอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะถามจริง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 พ่อทำอะไรอย่าไปตามข้างบนสิโอ้โหขอร้องละขอร้องละแล้วก็ปั่นแบบหน้าทันทาน <laughs> โอ้อย่าเจ็บกันเยอะได้ไหมมันปั่นไม่ขึ้นเนี่ยโอ้โหดูโอ้กว่าจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ ช่างนานเหลือเกินขอร้องละขอร้องละโอ้คนนั้นเนาะน่าจะบินแล้วใช่ไหมโอเคโอเค มาแล้วก็เครื่องข้างหน้าโอเค เอ้ยทหารรับจ้างนายเจ็บใช่ไหมตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวเราฮิวให้เดี๋ยวเราฮิวให้ตามมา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 ตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมาแล้วก็มาเครื่องนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวนะ เอา หายไปแล้ว หน่านี้มาช่วยฉันหน่อยสิก็ตามฉันมาสิเธอ ไออันนี้ไอจอยเดี๋ยวลูกกอกลูกกอกลูกกอกถ้ามีลูกกอกมันจะไม่ดีถ้ามีลูกกอกมันจะไม่อุ้ยมาจริงว่ะมาจริงว่ะเอาว่านิยามตัวปั่นไม่ได้ปั่นมาอีกแล้วครับจังหวะนี้อย่าเด้ออย่าเด้อสูอย่าเด้อสูเฮ้ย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  อยู่ไหนวะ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่อยู่แล้วถ้ามีลูกกอกก็ไม่อยู่แล้วจังหวะนี้โอ้ทอร่องลาสูโอ้ตาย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  แล้วเพื่อนเขาปั่นกันอยู่ตรงไหนวะนะเพื่อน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 จ๋าอุ้ยลูกกอกสวัสดีจ้าอันยองฮาเซโออันยองฮาเซโอเพื่อนปั่นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมได้เดี๋ยวเราจะไปช่วยเธอปั่นเอง ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วเพื่อนฉันกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วแสงฉันมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ฉันมาแล้วปั่นกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปั่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ้าสวัสดีฮะปั่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคมาเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวนะ ไอ้จ่อยเราตายไปตอนไหนวะเนี่ยเอ้าขอร้องล่ะจอยฉันตายไปแล้วเหรอ <laughs> ขอร้องโอ้โหเฮ้ยเอาว่ะเครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็เหลืออีกเครื่องนึง เพื่อนบอกว่าผู้ร้ายอยู่ใกล้ฉันสู้ๆเราเป็นกำลังใจเอาไอ้ลูกจ่อยมันมาเอ้ยไอ้ลูกจ่อยวะซานไอ้ลูกกอกเว้ย จะยังไงจุกกันอยู่ตรงไหนอะจุกกันอยู่ตรงนี้เบอร์จุกกันอยู่ตรงนี้เบอร์ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะอุ้ยฟาดแผงร้ายว่ะแผงร้ายว่ะมาซ่านแผงไม้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะภาพจำมันคุ้นๆเนี่ยจังหวะนี้แหละก็บอกเลย สุดปัง ปังปุริเย่หรือยังไงอย่าบอกนะกูว่าแล้วต้องตามกูอย่างแน่นอนโอ้โห ขอร้องละตรงอื่นไม่จูเขาเยอะมาจูกันตรงกู ภาพจำมันคุ้นๆมันไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้วโอ้โห มันภาพจำมันชัดเจนภาพจำมันชัดเจนโอ้โหที่เดิมเลยจ้าที่เดิมเลยจ้าช่วยด้วยขอร้องขอร้องขอร้อง เดี๋ยวผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน โอ้โหภาพจำมันชัดเจนพระอ้าวหวัดดีแล้วเราก็มาเจอกันที่หน้าปากซอยขอร้องไปแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนเราจะขึ้นไปข้างบนมันน่าจะโจกได้อยู่หรือเปล่าหรือเปล่าตามมาว่ะตามมาโอเคเลยโอเคเลยใครปั่นใครปั่นเด้อโอ้โห 4% เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ล่าใกล้ฉันเอ้ยเอาว่ะเครื่องนั้นได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่เราจะจุกให้เราจะจุกให้เราจะจุกให้ตรงนั้นมีแผงไม้ไหมมีแผงไม้ไหมแผงไม้ไม่มีแล้วหรอขอร้องละโอ้โห ตามไม้มาโอ้มันแค้นมันมีความแค้นตายตายโอ้จะเอาอะไรไปรอดเนี่ยสู้ซอยคอยนี่ไผก็ได้ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่โอ้ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันจุดจุด เลิศไปจุกต่อจุกต่อจังหวะนี้ฮะจุกต่อเพื่อนใครจะไปก็ไปเลยฉันจะยอมเสียสละให้พวกเธอเองไปเลยไปเลยจังหวะนี้ละโอ้โหโอ้โหมีความแค้นหรอมีความแค้นหรอบ้านเล็กคือบ้านเล็กคือบ้านเล็กคือมีไม้ให้ฉันเล่นหรือเปล่าบ้านเล็กคืออย่าบอกนะโอ้โหสูไผ่เล่นไปแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้จังหวะนี้เราจะสวนไปได้สวนเอาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวไฟนี่หว่าเอาแล้วตัวมันน่ะโอ้โอ้หลุมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้หลุมอยู่ตรงนี้หลุมอยู่ตรงนี้ไปรีบไปรีบไปแม่โอ้ยคอยสิตายแล้วเด้อโอ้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 ไปไปไปรู้เร็วหูเร็วว่าประตูเปิดแล้วโอ้สิมาเทเลือดอียังแล้วก็ไปรีบไปลุมลุมลุมข้างหน้าลุมรีบออกไปสิโว้ย ลุมลุมอีกนิดนึงอีกนิดนึง อย่าเด้อโอ้โห เกือบบรอดโอ้ยแม่โอ้โห